สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบบ่ายวันนี้นะครับรอบเที่ยงนะครับรอบใกล้เที่ยงวันนี้ เดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของ สถานการณ์ฝนนะครับ สำหรับภาพรวมฝนช่วงนี้นะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมในส่วนของทะเลอันดามันนะครับอ่าวไทยแล้วก็ประเทศไทยนะครับในขณะเดียวกันตอนบนของประเทศยังคงมีในส่วนของร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือแล้วก็ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับส่งผลทำให้วันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับ เริ่มที่ช่วงตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับ โซนที่มีโอกาสที่จะเจอฝนก่อนเพื่อนก็จะเป็น ฝั่งด้านที่รับมรสุมนี้นะครับทองผาภูมิ สังขบุรีนะครับกาญจนบุรีแล้วก็อุ้มผางพบพระแม่สอดจังหวัดตาก แล้วก็กำแพงเพชรนะครับคลองลานเมืองกำแพงเพชรพานกระต่าย ลานสักบ้านไร่อุทัยธานีนะครับ ตรงนี้โมเดลช่วงเที่ยงวันนี้นะครับพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับรวมทั้งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับ เชียงราย มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ประปรายนะครับอีสานตอนบนนะครับ ฝนต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงดึกถึงเช้าอาจจะตกค้างมาถึงตอนบ่ายได้นะครับ นี่คือโมเดลช่วง 12 นาฬิกาวันนี้นะครับ แล้วก็พอช่วงบ่ายโมงนะครับก็จะเห็นการกระจายตัวของฝนมากขึ้นนะครับบ่ายโมง โซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ตรงจุดนี้บ้านไร่ด่านช้างนะครับลานสัก หนองช้าง แล้วก็ ทองผาภูมินะครับทองผาภูมิสังขบุรีไซโยกนะครับสวนพึ่งราชบุรีนี่นะครับ เพชรบุรีชะอำหัวหิน ละอูป่าละอูนะครับปราณบุรีกุยบุรีเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนก็จะเป็น กำแพงเพชรนะครับจังหวัดตากพานกระต่ายเมืองสุโขทัยศรีสำโรงลี้ลำพูนนะครับอมก๋อยเชียงใหม่ แม่แจ่มนะครับเมืองเชียงใหม่ชัยปราการ อำเภอปายแม่ฮ่องสอนนะครับเมืองแม่ฮ่องสอนชัยบุรี ภูเรือนะครับจังหวัดเลยนะครับหล่มสักเพชรบูรณ์ชุมแพขอนแก่นนะครับ ปากช่องโคราชคอนบุรีเมืองนครราชสีมาปราจีนบุรีฉะเชิงเทรากรุงเทพมหานครนครปฐม นนทบุรีนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับบ่ายโมงช่วงประมาณนะครับเวลาเป็นเวลาโดยประมาณนะครับ แล้วก็สุราษฎร์ธานีท่าชนะหลังสวนชุมพรนะครับ พังงาเมืองกระบี่ตรังนะครับ ตรังพัทลุง หาดใหญ่ ควนโดนเมืองสตูลสะเดานาทวีจะนะสะบ้าย้อย มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับสงขลาเมืองปัตตานีนะบางแก้วพัทลุงท่าศาลาเมืองนครศรีธรรมราชพังงากระบี่นะครับ ตรงนี้โมเดลช่วง บ่ายวันนี้นะครับประมาณ 13 นาฬิกา ไปดูช่วง 14 นาฬิกานะครับบ่ายเข้ามาอีกนิดนะครับก็การกระจายตัวของฝนก็เริ่มเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ยังคงเป็น หนองฉางลานสักนะครับอุทัยธานีชัยนาทหันคาอินบุรี ท่าช้างลพบุรีโคกสำโรงนะครับ เมืองท้าวด่านช้างสุพรรณบุรีอู่ทอง ไซโยกสังขบุรีทองผาภูมิสวนพึ่งจอมบึงราชบุรีโพธาราม เพชรบุรีชะอำหัวหินนะครับ เพชรบุรีชะอำหัวหินปราณบุรีกุยบุรีนะครับ ทับสแกประจวบคีรีขันธ์ ไล่มาด้านใต้เนี่ยนะครับสุราษฎร์ธานี พังงา เขาพนมพระแสงนะครับบ้านนาสารท่าศาลาเมืองนครศรีธรรมราชสิเกา ตรังย่านตาขาวพัทลุงบางแก้วควนเนืองหาดใหญ่ จะนะนาทวีสงขลานะครับสะบ้าย้อย นราธิวาสนะครับ หรือเสาะสตูลนะครับ สิเกานี่คือพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนวันนี้นะพังงา แล้วก็ อุบลราชธานีนะครับฝั่งด้านตะวัน ออกนะครับที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้แล้วก็ นครราชสีมาบุรีรัมย์แล้วก็ นครไทยพิษณุโลกภูเรือจังหวัดเลยชุมแพขอนแก่นนะครับบ้านสวนอุตรดิตถ์ ขุนยวมเชียงรายนะครับโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับตรงนี้ 14 นาฬิกานะครับ ไปดูช่วง 15 นาฬิกานะครับ 15-16 นาฬิกา ก็การกระจายตัวของฝนก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโซนฝั่งทางด้านตะวันตกนี้นะครับเมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวมอำเภอปายเชียงดาวชัยปราการเมืองเชียงใหม่แม่แจ่มนะครับอมก๋อยเสมิงแม่วาง ดอยเต่านะครับ ท่าสองยางจังหวัดตากแม่ระมาดแม่สอดพบพระ อำเภอเมืองตากคลองลานอุ้มผางนะครับ ลานสักอุทัยธานีด่านช้างนะครับ ลานสักอุทัยธานี แล้วก็ ฝั่งนี้เป็น เมืองเท้านะครับแล้วก็ กาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรีหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ ภาพรวมวันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำการกระจายตัวของฝนยังเยอะนะครับ การกระจายตัวของฝนยังเยอะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็ หลายพื้นที่โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคกลางแล้วก็ฝั่งที่รับมรสุมฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่รับมรสุม ก็จะเป็น แถว พระนครศรีอยุธยานครสวรรค์นะครับสวนผึ้ง แล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน แล้วก็นครราชสีมาพระนครศรีอยุธยากรุงเทพนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ นี่ตรงนี้โมเดลประมาณ 16 นาฬิกานะครับทางด้านฝั่งที่รับมรสุมฝั่งนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ ก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้ แล้วก็พอมาดูช่วงหัวค่ำนะครับประมาณ 17 นาฬิกานะครับประมาณ 17 นาฬิกา 17 นาฬิกาการกระจายตัวของฝนนะครับจุดนี้เดี๋ยวดูโมเดลพื้นที่มีโอกาสเกิดพายุสายฟ้านะครับตรงนี้ พระนครศรีอยุธยานะครับ ลพบุรี พระนครศรีอยุธยาลพบุรีอ่างทองนะครับสิงห์บุรีสระบุรี ปากเกร็ดสามโคกกรุงเทพสมุทรสาครสมุทรปราการนะครับ เพชรบุรีชะอำตรงนี้ มีโอกาสเกิดฝนตกนะครับต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะช่วงค่ำนี้โซนนี้เกิดฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับ ลพบุรีสระบุรีนะครับ แล้วก็ ไผ่สารีนครสวรรค์ชุมแสงบางบุญนาคตะพานหินพิจิตรนะครับ วิเชียรบุรี พิมายบัวใหญ่คูเมืองนะครับอำเภอพลอำเภอหนองสังห้องอำเภอประทายโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนตกต่อนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ ชุมแพขอนแก่นนะครับ ชุมแพขอนแก่นหนองเรือหนองอุดรธานีโซนนี้นะครับน้ำสมนายูง สกลนครนครพนมนะครับ สกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับในช่วงหัวค่ำนะครับตรงนี้โมเดล 17 นาฬิกาเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังนะครับ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังมีโอกาสเกิดฝนตกต่อนะครับ พอช่วง 18 นาฬิกา18 19 นาฬิกาตรงนี้นะครับโซน จากภาคกลางก็เริ่มที่จะเลื่อนมาด้านอีสานนะพิจิตรพิษณุโลก นครสวรรค์ชัยนาทอ่างทองลพบุรีสระบุรีนครราชสีมาชัยภูมิ เพชรบูรณ์นะครับชัยภูมิขอนแก่น มหาสารคามร้อยเอ็ดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็กาฬสินธุ์ อุดรธานี นครพนมสกลนครนะครับอุตรดิตถ์นะครับ นี่คือโมเดลในช่วง 18 นาฬิกานะครับไปดูประมาณ ช่วง 19-20 นาฬิกานิดนึงนะครับประมาณ 20 นาฬิกา ยังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับรอยต่อระหว่างภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคอีสานนะพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นครไทยพิษณุโลกนะครับ เพชรบูรณ์ชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นนะครับแล้วก็มหาสารคามร้อยเอ็ด อุดรธานีหนองคายนะครับโซนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วงหัวค่ำจนถึงค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเที่ยงนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy.com ขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ